รถตู้แม่งดิฟได้ ของแท้ว่ะ มาดิวัยรุ่น มาเยอะไปเปล่า คำคมไม่มีคำดีไปก่อนละกันโอเค คำคมไม่มีคำมีซามอคานอคามีสามีรสดี5 ซองอะไรทำเพื่ออะไรคานอทำอะไรฮะกับข้าวเหรอ งง เวลา ไม่นาน จะได้ ไหม จะรบกวนอะไร อีกครั้ง ไปลงตึกแดงฝั่งขวาชั้นสอง เอาสายก็มีเหรอ เรสนี่ สายอยู่ชั้นล่างด้วย เดี๋ยวชั้นบนก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
นี่ คำนวณองศาการวิ่งแบบ 400% อ่ะอ่านเกมขาดจัดอ่ะ
<laughs> เด็กๆไปน้อง
เป้าแม่งเหินเฉยเลยว่ะเมื่อกี้ เอฟจิกอยู่ไหน แนบอยู่ไหนวะ คนดึงลงมาอีกอ่ะเป้าเอาเนี่ย ออกมาเอาเฮ้ยบอทเหรอ เอฟเจ็ดคือบอทเหรอวะ โธ่เราก็นึกว่าคน แม่งยิงทะลุเลยทีแรก ไอเราก็นึกว่าคน พี่ก็มีสิทธิ์แค่นั่ง stream เกมแค่นั้นแหละไม่มีสิทธิ์ได้นั่งในใจเขาหรอก มันจะแรงทำอะไรกูไม่เข้าใจ จะแรง อะไรขนาดนี้ damage มันแรงมาก จุกเลยกู คำคมไม่ต้องมีแต่คำว่ารักเธอคนดีต้องมีทุกวันหวานเจี๊ยบ แกคือคนที่เสียชีวิตจากสงครามที่มารินฟอร์ดใช่ไหม พี่พีก่อนไปจัดสักเพลงเหรอได้ กระแทกอะไรมา หรือว่าความน่ารักของเธอมัน ผิดสโคปหลุดจากกระแทกใจเป็นกระแทกหัววะเนี่ยโอ้โห สมองมาเลยเบลอคิดถึงแต่เธออยู่คนเดียวว้าว กลับไปล้างแค้นที่สงครามปารีสฟอร์ก่อนทุกคน <coughs> มีด้วย ขอฟังเสียงเท้าคนหน้าตาดีหน่อยครับมีไหม อ้าว โอเค ขอบคุณที่เรียกครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ มาแล้วครับ สวิตความตายถึงที่ครับผม สวิตความตายถึงที่เอาไปเลย ไปครับผม ลุยกันต่อ ไม่รีรอ ก็อยู่มุมนู้นเราวนมุมนี้เลยฮะ วนมุมนี้ไปเลย หวังว่าจะได้สักหนึ่งศพนะฮะกับการขับรถเนี่ย ไปละไปละ ยอมให้ไปแล้ว เมื่อหัวใจเธออยู่ที่ตรงนั้น อย่า เมื่อฉันไม่ใช่คนที่เธอฝัน อ้ากูโดนชนไหมเนี่ยไม่โดน ไม่โดน ลูกหมด มึงยังมีอารมณ์ถอยรถอีกเหรอ my friend มึงแม่งชิลดีว่ะเพื่อน ฟักทองช่วยแกได้ไหมถามแค่นั้นแหละ เอาไปฟักทองเชื่อมหนึ่งลูก กูต้องขึ้นยังไงวะขึ้นทางไหนวะเดี๋ยวกูหาทางขึ้นก่อนแป๊บนึงรอแป๊บ ไม่ขึ้นละกูโดดใส่เลย อุ๊ยเจ็บว่ะเจ็บว่ะ นั่นแน่รู้ว่าเจ็บอยากจะปิดให้จบกลายเป็นศพแทนโอ้เธอ กล่องขึ้น ควันเขียวๆมันลอยมันเลย ยิงลูกซองยังไงให้คมอยู่ที่การวางเป้าเลยครับผม อยู่ที่จังหวะการวางเป้าแล้วครับผมเฮ้ยมี3คนละ ขอเสียงเท้าคนโสดหน่อยเร็ว อยู่ไหน อยู่ไหนครับผม มาครับมาครับเปิดเสียงได้เลย เดินได้เลยครับสุดหล่อ เพื่อนนายอยู่ไหน ฉันถามด้วยความจริงใจเพื่อนนายอยู่ไหน โอเค ฉันได้ยินแล้ว ส่วนนายก็ไปดีมาดีนะ ไม่รอดทั้งคู่ อย่าโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวจุกรู เฮ้ย แกเป็นใคร มาทำอะไร ปิดรู นี่เต็มขมับ เสียงดังเป้ง เจ็บทุกดอกจริงครับผม พี่ก็เล่นชิลไปเกมมันก็มีแค่นี้แหละครับผม จบเกมนี้เดี๋ยวเล่นกีตาร์สักเพลงหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็จะลง stream แล้วนะฮะนะ ยังไงก็มาเจอกันได้ทุกวันนะครับบ่าย 3นะทั้งบ้านดำบ้านฟ้านะฮะ นะครับผม3 โมงของทุกวันนะครับผมส่วนบ้านแดงไม่ได้ stream แต่ก็มีการลงคลิปนะ ให้คนดูได้ดูนะครับใครยังไม่ได้ตามบ้านแดงก็ฝากด้วยนะครับผมนะฮะเข้าไปดูคลิปกันได้นะทุกคนนะฝากหน่อยนะฮะ เอ๊น่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะอย่างนี้ ไกลกว่านี้อ๋อนู่นรถที่จอดอาจจะอยู่แถวนี้ อ๋อหายอยู่นู่นเหรอ วัดกันหน่อยไหมล่ะ สงสัยจะไม่เล่นด้วยเนี่ยเลย เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี ส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอ มีใจให้สักหน่อย จุกรู อู้ได้ลุ้นอยู่นะ30คิวแต่อย่าทักทีไรไปตลอดกามไปโอเคเล่นคนเดียวเหงาปะครับไม่เหงาเลยครับผมมีคนดูผมก็สุขใจแล้ว
อีตอแหล
สุขใจยิ่งนัก แค่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ โอ้โอ้ ตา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  คนคนเดิมปืนเดิมคนยิงคนเดิม สู่ขีดครับผม enjoy กับโลกหน้าครับ เชิญครับผม มีไหมครับแซมมาตินมีไหมครับ มา service ฮะรถช่วงมรณะมา service ความตายให้ทุกท่านแล้วครับผม ทุกท่านสามารถรับความตายได้หลังจากที่ผมเข้าไปหาเลยนะครับ เข้าไม่ได้ ไม่เป็นไรปีใหม่อ่ะน่าแน่ ตายก่อนเข้าบุญ ความตายที่สั่งไว้มาส่งแล้วครับ สวัสดีครับนะฮะ อยู่ไหมครับสุดหล่อ ความตายที่สั่งไว้มาส่งแล้วนะครับ เอาไปเลยครับความตายที่สั่งไว้เนี่ยฮะเอาไปได้เลย ยูพีหรือเปล่าฮะโอเคครับผมน่าจะเป็นคุณใช่ไหมเรียกผมโอเคครับ ไปกันต่อครับ ขอดูเปกระโดดอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม เผื่อมีท่านเฉียกผู้มีแขกเฮ้แขกผู้มีเกียรตินะ ไปตลกหมูกระทะซะแล้วไง
เยี่ยมเยี่ยม
อันนั้นชนจนได้ปัดโธเฮ้ยแล้วก็ทุ่มด้วยโพเดียมเลย เป็นหมวกเกาะก่อนแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆละเพราะว่า เราก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วฮะเงินที่สะสมไว้ที่จะใช้ในบั้นปลายชีวิตยังไงก็คงยังไม่ได้ใช้อยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นก็ นะครับ ใช้ตังค์ให้หมด
2,000 years later.
อ้าวสวัสดีครับสุดหล่อ ไม่ เกือบไปแล้วแม่งเอ้ย ทำเท่เกือบแล้วไง จะทำเท่เคมายิง โอ้ย ร้องเสียงหลงเลยกู ใจหายแวบ อ้าวนี่เป็นเรื่องอย่างเงี้ย ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอฟังไหมเธอวะ โอ้ สองแม็ก รู้แม็กแรกมันพูดว่าไงรู้ปะเฮ้ยเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลยแม่งไม่คมแม่งไม่คม แม็กแรกคือแบบเฮ้ยมึงเลี้ยวใส่ไปเลยแม่งไม่คมแม่งไม่คม ยิงอะไรก็ไม่รู้แม่งไม่คมเลี้ยวใส่เลยเลี้ยวใส่เลย นี่ไงเสือกคมแม็กสอง รถจอดสองคัน มีโอกาสมีคนได้สูงสุดถึง4คน แล้วเพิ่งมีสโมก โอเคได้จีแล้วหนึ่ง ถามก่อนเลย ในนั้นมีอีกหนึ่งแล้วก็มีดอมขับมาอีกหนึ่ง ฉันมีใคร แล้วที่สักเดียว ฉันคนนี้ก็ทนเศร้าใจ โอ้โห เธอที่แฟนแล้วก็เป็นได้ ยังสงสัย อยากจะรู้ ออกมากี่คนครับสุดหล่อ หวังแค่เพียงเธอ มีใจให้สักหน่อย ก็แต่รอก่อน เธอบอกรักมา
<laughs> เด็กๆไปน้อง
สุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอ ก็สุขสุดหัวใจ โอ้โห เย้ ดีครับมาต่อเลยครับสุดหล่อครับมาต่อเลยฮะ วู้ถือว่าเป็นดวงของแก ตามนะครับพอทุกคนให้กำลังใจผม กำลังใจ จากใครหนอขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ดีจ้ะ ยี่ห่า อุ้ย มึงแม่งแม่นดีว่ะ มึงแม่งแม่นดีว่ะ สาบานให้กูฟังทีว่ามึงตั้งใจยิงกูหรือยิงล้อ ฮะ อยู่ไหนวะ Where you where you เดียวแต่ตอนเย็นๆแล้วก็ไม่เห็นว่าจะตรงนี้ใครๆมาเคียงข้างใช่ไหม เดี๋ยวคุณอยู่ในนี้ คุณอยู่ข้างหลัง โอเคผมได้ยิน เฮ้ยเหี้ย ไม่อยู่ในรถอีก ตายดิซะ ใครนุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวซ้ายเดียวแต่บิ๊กฟุตของจริงมันอยู่นี่ไงครับพี่บ่าว แม่งเอ้ย ใส่ให้เม็ดเลย เฮ้ยอะไรกัน มีแน่เลย มีแน่ๆเลยครับ กลัวละกลัวละกลัวนะนี่กลัวนะกลัวนะกลัวนะขา กลัวจริงๆผู้หญิงแต่หน้าก็ลบง่ายมาผมจะไงหลังนะ 29แล้ว29แล้ว29แล้วอีกคิวเดียวอีกคิวเดียว เราจะ success ภารกิจที่เราทำกันมา300,000 ล้านชาติ นั่นตัวเตะตาย แต่ไม่น่าจะใช่ตัวขวานะผมว่าถ้างั้นอาจจะ311เฮ้ยรถตู้ดิฟ วิกฤตการณ์แล้วไงวิกฤตการณ์โลกแล้วไงกูก็เพิ่งเคยเจอนะกูเล่นมารถตู้ดิฟไอ้เปรต เฮ้ย รถตู้แม่งดิฟได้ ของแท้ว่ะ อุ้ยยา
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เติมยาเสร็จพอดี ชาติหมายเลย ชิบหายได้อย่างเงี้ย อ้าวเฮ้ยเต็มตี
นะโม
นยา
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
ขวาก็มาอีกแม่งเอ้ย30 คิวกู ไม่ถึง ระแวงตัวหลังว่ะตอนเนี้ย ขอร้องนะ ขอร้องเลยนะ3-1มาก่อนเลย3-1มาก่อนเลย30 คิว เฮ้ เย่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 ในที่สุดเราก็ถึง30 คิวแล้วครับทุกคน ตามก่อนเลย หลังมี2เหรอ หน้ามี1ข้างบนนี้ผมนึกว่ามี3ตัวหรือ3เนี่ย มีตัวเดียวเหรอวะเอ้ยมี2ตัวเหรอวะมันอยู่ขวาต่ำเนี่ยตัวนึง หรือว่า2ตัววะ ปัญหาก็คือว่าข้างหน้ามันจะมีร่องให้เล่นไหม แต่ตีบ้านที่จอง เฮ้ยนี่ไงชิบหายแล้วไง มันเล่นหินตัวหนึ่ง มันเป็นเนินน่ะตรงหินมันน่ะ ผมแม่งโคตรพะโล้ยายนงเลยว่ะ มีตัวขวาให้ฉันเหรอ เอาเพื่อนฟีดดิโอเค2-1เอ้า ยิงหินตายว่ะ หินตายผมเล่นตรงนี้ได้เดี๋ยวนะ ไม่เดินละ แต่มุมแม่งยิงไม่ได้ ประเด็นคือมุมแม่งยิงไม่ได้ ไม่น่าโดนแฟดว่ะ เย็ดเย็ดอย่างเอาอะครับนอนๆปลดล็อก30 คิวแล้วอะครับยาเล่า อย่างเอา เชลู นึกว่าจะไม่ถึงสละ สรุปยอดกันหน่อยครับ32 คิว damage 5,185 damage อ้าวเรื่องจัดให้หนึ่งเพลงก่อนลง stream ตามที่น้องขอนะจ๊ะ แต่ไม่รู้เจ้าตัวยังอยู่หรือเปล่านะ กี่ครั้งที่เห็นน้ำตาเธอหลั่งลินมาเจ็บปวดด้วยคำว่ารักที่เราทั้งสองมีให้กัน ไม่เหมือนที่เราเคยฝัน ไม่เหมือนที่เราตั้งใจตั้งแต่วันนั้น แต่ยังยื้อด้วยคำว่ารักที่เคยให้กัน แม้วันนี้มันไม่มีเหลืออยู่ ฉันและเธอรู้เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรักที่ไม่มีอยู่จริง วันเวลาไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไป กับรอยน้ำตา ไขว่คว้าเท่าไรวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรักที่เคยมีอยู่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว เสียงไปหมดเลย เหนี่ยวรั้งเท่าไรยิ่งทำให้เจ็บช้ำก็เก็บเอา ความทุกข์ยิ่งทำให้เราต้องผิดหวัง อยากยื้อให้เป็นดังฝัน ให้เหมือนที่เราตั้งใจตั้งแต่วันนั้น แต่แผลที่ยังคงฝังข้างในหัวใจ ไม่มีวันทำให้มันเหมือนเดิม ฉันและเธอรู้เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไปคงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรักที่ไม่มีอยู่จริง วันเวลาไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไปกับรอยน้ำตา ไขว่คว้าเท่าไรวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรักที่เคยมีอยู่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว จบแล้วครับผมขอบคุณฮะขอบคุณฮะ